โอเคตอนนี้ เราอยู่ในตอนที่สามเซ็นเซอร์ดังแล้ว เดิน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  ออกขณะนี้มาจากฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย นี่ฝั่งซ้าย ไม้กั้นอัตโนมัติแกรนด์แคนยอนลงแล้ว มาจากฝั่งนั้น เอ้ยยืนตรงนี้ได้ ยืนได้ ถ้ารถไฟมาฝั่งนั้นน่ะ ยืนได้ ยังมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านอยู่ อันนี้ขบวนแรงถ้ามาฝั่งนั้นจะต้องไม่เกินพุ่มไม้ เกมนี้ตอนที่สาม เหมือนเป็นอันนั้นอะ ขบวนสีขาวลายแดง เอส อาร์ ที คิดเป็น เอส อาร์ ที ก็แล้วกัน โอ้ ขบวนสินค้าขนตู้คอนเทนเนอร์ ไง ห้าสองหนึ่งศูนย์ เมื่อกี้ เอส อาร์ ที ห้าสองหนึ่งศูนย์ ห้าสองหนึ่งศูนย์